ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่เพนด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคนวันนี้พา
เราพาทุกท่านมาทานของอร่อยกันค่ะ ที่นี่เลยค่ะ ร้านข้าวปุ้นน้ำแจ่วจ้ะทุกคน ไปดูกันค่ะ
เลือก เลือกเอาจะกินอะไร
กินได้หมดลุง
เลือกหยิบเอา
เอาเลือกเอาเองเหรอโอ้
ใช่
โอ้ย กิน กินเยอะเปลือง
ตัวนี้มาสองถ้วย โอ้เบอร์หนึ่งเด้อไปพร้อมเดียวเลยเด้อมันจุ่มบอลลูนเด้อ
ตับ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  ทุกคนคิดว่ากินหมดไหมคะ
พอแล้วแค่นี้แหละ
<laughs> กินกินมดจึงว่าเอาไม่ก็ได้พวกเป็นอย่าง
โอ้มันชิ้นใหญ่อ่ะ มันชิ้นใหญ่อ่ะ
ว่าต้องได้ซอยก่อนเด้ต้องได้หั่นก่อน ต้องได้ขาย แม่นแม่นผู้บ่าวยังเข้าห้องน้ำอยู่อะป้าแม่นก่อนลูก อ๋อนั่นโต๊ะนึงอ่ะนั่นน่ะ
เอาปอดก่อน เอาปอด
โอ้ยเอา
จึ๊บทุกคนพอแล้วนะ พี่เขากำลัง
กินมดมดลูก
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกินไม่หมด เอาแค่นี้นะคะ
เลยมาผู้เดียวผู้เจ้าเนาะ
นะ ทุกคนถ้วยนี้ พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด อ่า อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปด้านในกันจ้า
ตัวนี้เป็นโต๊ะ ขายน้ำเพื่อเลยตามแต่ว่านี่นี่อันนี้ของคุณเรือของ
อู้ อู้หู อู้อู้ ผักก็ชุดใครชุดมันด้วยเหรอ ป๊าดว่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกับใคร
อ่าคนนี้เริ่มก่อน
อันนี้ แล้วก็คนนี้ แล้วก็คนนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้กะหล่ำปี อันนี้หัวปี อันนี้หน่อไม้ อันนี้ถั่วงอก แล้วก็อันนี้ มีถั่วยาว
อืม
อันนี้ อันนี้ผักอะไรนะ กบ ผักเพล โอ้ โอ้โห ทุกคน
จะกินหมดไหมเนี่ย บอกอนุเขาคืนไหม
สงสัยถ้วยเดียวต้องหารสองหารสามหารสี่ จานใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวรอรู้ของเรา
ใครช่วยใครไม่ได้ละงาน
นี่ ไม่มีใครช่วยใครได้แล้วค่ะ ขออนุญาตไปทานให้อร่อยก่อนนะคะ เติมเครื่องค่ะ เติมเครื่อง โอ้โห ผักยกมาหมดสวนละ อือหือ อันดับแรกใส่ ใส่ไอ้พวกนี้ลงไปก่อนใช่ไหม โอ้โห
ลืมบอกไปว่าไม่เอาเส้น
เอาแค่นี้พอ <laughs> ใส่ไปอย่างละหน่อยพอ นี่ ถั่วงอก มันจะเข้ากันตรงไหนกับหน่อไม้เนี่ย เราต้องพิสูจน์ <laughs> โอเค อ่ะ เราใส่อันนี้ละ แล้วเราก็ใส่ผักที่เราอยากกิน เราใส่ผักถั่วนะคะ เราต้องใส่มะนาวด้วยเหรอ? เราต้องใส่ทุกอย่างแต่อย่างละนิด <laughs> นี่นะทุกคนฝัดจะได้กินนะ โอ้ ใส่ไม่จบสักที เขาอิ่มแล้ว อือหือ เดี๋ยวชิมก่อน ก่อนที่จะเติม ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว พอ อือหือ นัว
ขอตัวไปทานให้อร่อยก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นะไม่ได้ไปไม่ได้ไปกินไปกินแต่ข้าวเกรียบปลา